สวัสดีครับน้องๆนะครับ วันนี้นะครับพี่จะมาสอนนะครับ เทคนิคการหาค่าลิมิตครับเมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ยแทนค่าแล้วปรากฏว่ามันเป็น0ส่วน0นะครับตอนที่1ครับนะ ปกติแล้วทบทวนหนึ่งครับปกติแล้ว เวลาแทนค่าหาลิมิตเนี่ยก็คือแทนค่าไปถูกไหมเช่น ลองการหาลิมิต x เข้าใกล้2ครับของ 2x บวก1ตัวเนี้ยต้องการหาลิมิต x เข้าใกล้2ครับของ2บวก1ก็ทำการแทนค่า x เป็น2ลงไปในที่ x ถูกป่ะครับก็เป็น2คูณ2บวก1ครับเท่ากับ4บวก1เท่ากับ5ถูกป่ะอันนี้แบบง่ายๆครับแบบง่ายๆแบบง่ายๆนะ แบบง่ายๆทีนี้ บางครั้งเราพบปัญหาคือว่าถ้าแทนค่าแล้วลิมิตแบบนี้ครับ x เข้าใกล้2ของ x กำลัง2ลบ4ส่วน x ลบ2ปรากฏว่าแทนค่าปุ๊บข้างบนได้อะไรครับข้างบนแทน x เป็น2ไปครับได้อะไรได้เป็น2กำลัง2ลบ4ครับข้างล่างได้เป็น2ลบ2ครับ เท่ากับ4ลบ4หารด้วย2ลบ2ซึ่งมีค่าเป็น0ส่วน0ครับ นี่แหละเกิดปัญหาและเพราะว่า ตัวส่วนเป็น0จุดแรกครับตัวส่วนเป็น0เห็นไหม ส่วนเป็น0ไม่ได้ ส่วนเป็น0ไม่ได้ครับถูกไหมถ้าส่วนเป็น0เนี่ยเราจะไม่ยอมครับเนื่องจากว่าเราไม่มีการนิยามตัวหารเป็น0ไว้นะครับเพราะฉะนั้นนี่มันเจ๊งครับมันเจ๊งปุ๊บก็หาค่าไม่ได้ถูกไหม ทำยังไงดีล่ะ คำตอบส่วนเป็น0ไม่ได้นะครับ หนึ่งเทคนิคแรกที่จะเสนอวันนี้ก็คือการ แยกตัวประกอบครับนะครับหนึ่งเทคนิคครับเป็นการแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบคือแยกตัวประกอบนะครับ ตรงนี้นะ พี่ใช้ตัวประกอบก็คือผลต่างกำลังสองนะครับก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง โอเคไหมนะครับ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังครับอันนี้ผลต่างกำลังสองนะครับ บางคนถามว่าทำไม ต้องใช้ผลต่างกำลังสองนะครับเนื่องจากว่าพี่สังเกตนี้อ่ะเป็นกำลังสองถูกป่ะสังเกตตัวล่างครับอ่ะนี่2กำลังสองได้อะไรได้4พอดีก็คิดว่าคงต้องใช้ผลต่างกำลังสองมาช่วยนะครับ ก็เลยมองครับเลยมองตัวบนเมื่อกี้อยู่รูปของ x กำลังสองครับลบหลังกำลังสองก็คือลบ2กำลังสองถูกไหม2กำลังสองมีค่าเป็น4ถูกไหมได้ตัวเดิมพอดีนะครับได้ตัวเดิมพอดี นะ โอเคไหมก็เท่ากับ หน้าลบหลังก็คือ x ลบ2ครับคูณกับหน้าบวกหลังคือหน้าก็คือ x บวก2ครับ ทันปะนะครับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะครับ โอเคไหมนะ จากนั้นครับนะ พี่ขยับนิดนึงนะจากนั้นครับแทนค่ากลับไปในลิมิตครับลิมิต x เข้าใกล้2ครับของเมื่อกี้พี่เรียกเป็น f(x) ละกัน นะครับเรียกไอ้ก้อนนี้ว่า f(x) ละกันนะครับจะให้เขียนสั้นๆนะครับ ก็เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้2ของอะไรครับของ x ลบ2คูณกับ x บวก2ครับตัวหารคืออะไร ตัวหารคือตัวเดิมถูกไหมตัวเดิมเราเป็น x ลบ2อยู่แล้วนะครับก็เป็น x ลบ2นั่นเองโอเคป่ะแบบนี้นะครับ ทันไหมนะ ปรากฏว่าไงครับมันตัดกันได้ครับปึ๊บปึ๊บตัดได้แต่เหลือเป็นลิมิตครับ x บวก x เข้าใกล้2ของ x บวก2แทนค่าตอบ4นั่นเองครับตอบเป็น4เห็นไหม ถ้าเกิดทำการจัดรูปก่อนมันก็ตอบ4แต่ถ้าเกิดไม่จัดรูปน้องได้0 0 0เนี่ยมันเจ๊งนะครับมันเจ๊งซึ่งตัวเนี้ยนะครับ เราจะเรียกว่ารูปแบบไม่กำหนดครับรูปแบบ ไม่กำหนด นะครับ โอเคไหมนะครับในตอนแรกตอนนี้นะครับเราจะเสนอวิธีแรกคือแก้ตัวประกอบนะครับเดี๋ยวตอนถัดไปจะพูดถึงทฤษฎีต่างๆครับก็คือจะมีพูดถึง การใช้คอนจูเกตมาช่วยแล้วก็กฎโลปิตาลครับ